นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมจารีสุขังเส ติ พระธรรมมีคาถา โอกาสเบื้องหน้าแต่นี้ไปกระผมอาตมาภาพ จะได้ชี้แจงแสดงพระสัทธรรมเทศนาปรารภ โครงการอบรมระดมธรรมะ เข้าอยู่ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม ณ วัดหนองไผ่น้อย ตำบลชุมเห็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ก็จะได้ชี้แจงแสดงธรรมตามสมควรแก่กาลเวลา ก่อนอื่นนั้นก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อประธานโครงการพระครูสถิตศิลวัฒน์ เจ้าวาดวัดหนองไผ่น้อย เจ้าคณะตำบลกลันทาด้วยความเคารพ ถวายความเคารพพระอาจารย์กรรมทุกรูป แล้วก็เถรานุเถระที่เข้าร่วมโครงการปฏิบัติธรรมก็อยู่พระวาสกรรมด้วยความเคารพ ลูกเณรและก็ญาติโยมทุกคนทุกท่าน โครงการอบรม ระดมธรรมะ มีปีละหนึ่งครั้ง เราท่านทั้งหลายก็มีโอกาส มาร่วมกันสร้างบุญ สร้างบารมี สร้างบุญสร้างบารมี ร่วมกันสร้างความดี เป็นที่น่าอนุโมทนาปีนี้เห็นหลวงพ่อหลวงพี่ เข้าร่วมโครงการเป็นจำนวนหลายรูป เป็นบุญเป็นกุศลของญาติโยมชาววัดหนองไผ่น้อย เป็นบุญเป็นกุศลของคณะศรัทธา อำเภอเมือง ที่มาร่วมถวายการอุปถัมภ์ เพราะการ อยู่ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมนั้น เป็นการปฏิบัติ ให้เป็นไปตามพระวินัย นั้นการที่พระสงฆ์ ได้เข้าร่วมโครงการร่วมกิจกรรม เข้าอยู่ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรม ก็ชื่อว่า เป็นผู้ที่มีความขยัน เป็นผู้ที่มีความเพียร มีความเพียรอย่างดียิ่ง เพราะการที่พระเราเนี่ยจะมีโอกาสมาร่วมในพิธี มีโอกาสมาร่วมโครงการชำระกายวาจาให้สะอาดอย่างนี้ ก็มีไม่บ่อย และหลายๆรูป หลายๆองค์ เพิ่งมีโอกาสได้เข้าร่วมโครงการ ส่วนหลายๆรูปหลายๆองค์ก็ได้รู้ได้ปฏิบัติมาปีละหลายๆครั้ง ก็ทำให้เกิดความเข้าใจในเรื่องของการปฏิบัติ เมื่อมีโอกาสเข้าร่วมโครงการปฏิบัติบ่อยๆ ก็เกิดความคล่อง เกิดความช่ำชองในการปฏิบัติอย่างนี้สวดได้ แล้วก็แนะนำหลวงพ่อหลวงพี่ที่เพิ่งเข้าร่วมโครงการ เพราะสิ่งเหล่านี้การปฏิบัติอย่างนี้เป็นเรื่องที่เราทุกรูป ต่างก็ต้องฝึก ต่างต้องใส่ใจ แล้วก็เต็มใจในการที่จะปฏิบัติ เพราะเรารู้ว่าเข้าร่วมโครงการเข้าอยู่ปริวาสกรรมปฏิบัติธรรมนั้น ปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อที่จะทำให้ถูกต้องตามพระวินัย พระอาจารย์วิปัสสนาหรืออาจารย์กรรมท่านก็แนะนำบอกกล่าว เราก็ปฏิบัติตาม จนกว่าจะเสร็จสิ้นโครงการ เมื่อเราได้มีโอกาสเข้าร่วมโครงการอย่างนี้ ก็ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศลเป็นการสร้างบุญบารมี นี่คือในส่วนของพระสงฆ์ ส่วนลูกเณรตลอดทั้งญาติโยมแม้จะมีศีลไม่มาก เท่ากับพระภิกษุสงฆ์แต่ก็ชื่อว่ามีความตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติ มีความตั้งใจในการที่จะชำระกายวาจาของตนนั้นให้สะอาด เมื่อเรามีโอกาสในการชำระกายวาจาให้สะอาด มันก็ทำให้เรารู้สึกสบายกายสบายตัว แล้วก็สบายปากด้วย เมื่อสบายกายสบายปากแล้วรวมไปถึงสบายใจ นี่คือสิ่งที่เราพึงปรารถนา มีโอกาสมาฉลองศรัทธา มีโอกาสมาสนองงาน โครงการอบรมระดมธรรมะมาก็เป็นเวลาหลายปี ตั้งแต่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อ อดีตเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเพน หลวงพ่อเป็นประธานโครงการ ก็มีโอกาสมาร่วม มีโอกาสมาแสดงธรรม แล้วก็มีโอกาสได้พบปะกับเราท่านทั้งหลายอย่างนี้แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นไป